คลิปนี้นะครับก็จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาปั๊มน้ำอัตโนมัติรุ่น TQ Series นะครับ 1. หากปั๊มไม่ทำงาน 1.1 ให้ตรวจสอบระบบไฟนะครับว่ามาเต็ม 220 หรือไม่นะครับ 1.2 ให้ลองตรวจสอบแกนเพลานะครับว่ามีการฝืดหรือหมุนติดขัดหรือไม่นะครับ 1.3 ให้ตรวจสอบ control board นะครับว่ามีการช็อตไหม้หรือมีความชื้นน้ำเข้าไปที่แผงวงจรหรือไม่นะครับ 2. ปั๊มหยุดทำงานระหว่างที่มีการใช้งาน 2.1 ให้ลองหมุนแกนเพลานะครับบริเวณด้านหลังให้ใช้ไขควงนะครับ เสียบเข้าไปนะครับหมุนว่ามันฝืดหรือว่าติดขัดหรือไม่นะครับ 2.2 ให้ตรวจสอบมอเตอร์นะครับว่ามีความร้อนสูงหรือไม่นะครับ ถ้าหากมีความร้อนสูงมอเตอร์อาจจะทำงานผิดปกตินะครับ 2.3 ให้ตรวจสอบแหล่งน้ำนะครับ ว่าน้ำในแท้งนะครับมีการแห้งหรือไม่นะครับ เพราะว่า TQ จะมีระบบตัดการทำงานนะครับ เมื่อน้ำในถังแห้งนะครับ 2.4 ให้ตรวจสอบแรงดันลมในถังนะครับ ถ้าหากแรงดันลมในถังอ่อนไม่ได้ตามค่ามาตรฐานนะครับ ก็จะทำให้ปั๊มหยุดการทำงานเองได้นะครับ 3. หากปั๊มทำงานเองโดยที่ไม่มีการใช้น้ำ 3.1 ให้ตรวจสอบรอยรั่วของท่อนะครับ อาจจะมีจุดรั่วจุดซึมทำให้แรงดันน้ำตกปั๊มจึงทำงานเองนะครับ 3.2 ให้ตรวจสอบเช็ควาล์วนะครับ ที่ปั๊มบริเวณทางน้ำเข้า อาจจะมีการติดขัดปิดไม่สนิทนะครับทำให้แรงดันน้ำตกปั๊มจึงทำงานขึ้นมาเอง 4. หากปั๊มไม่ตัดการทำงาน 4.1 ให้เปิดกล่องไฟนะครับ ภายในกล่องไฟก็จะมีแผงวงจร และที่แผงวงจรก็จะมีไฟแสดงสถานะการทำงานของปั๊มน้ำนะครับ 4.1.1 เมื่อปิดก๊อกน้ำแล้วไฟเขียวติดค้าง ไฟแดงดับ ให้ไปตรวจสอบบริเวณเช็ควาล์วนะครับ อาจจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปติดขัดเช็ควาล์วทำให้ปิดไม่สนิท เมื่อตรวจสอบแล้วแต่ไฟเขียวก็ยังไม่ดับนะครับ ก็ให้ไปปรับตั้งแผงวงจรนะครับ บริเวณขวามือจะมีน็อตปรับตั้ง แต่ว่าต้องคลายน็อตยึดแผงทั้ง 3 ตัวก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงหมุนตามเข็มนาฬิกาสังเกตแผงวงจรจะขยับขึ้นนะครับ หมุนจนให้แผงขึ้นตำแหน่งสูงสุดเลยนะครับ 4.1.2 เมื่อปิดก๊อกน้ำแล้วนะครับ ไฟสีแดงติดค้าง ไฟเขียวดับ ก็ให้ไปเปิดก๊อกน้ำไล่อากาศในท่อสักพักหนึ่งนะครับ ให้มั่นใจว่าในท่อไม่มีอากาศหลงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ให้ดูแรงดันน้ำนะครับ จะต้องใกล้เคียงกับ nameplate มากที่สุดนะครับ เมื่อตรวจสอบทั้ง2อย่างแล้ว ไฟสีแดงก็ยังคงไม่ดับ ก็ให้มาปรับ pressure switch นะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ จนกว่าไฟสีแดงจะดับนะครับ เมื่อไฟสีแดงดับแล้วให้รอประมาณ 6 วินาทีนะครับ เครื่องจะตัดการทำงาน 5. ปั๊มทำงานแต่ดูดน้ำไม่ขึ้น กรณีนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นได้เมื่อปั๊มดูดน้ำต่ำกว่าตัวเครื่องนะครับ ก็ให้กรอกน้ำให้เต็มหัวปั๊มและท่อทางดูดนะครับ ท่อทางดูดเราก็ควรจะหาตะขอมานะครับ มาเกี่ยวยกให้เช็ควาล์วเปิดนะครับ แล้วก็กรอกน้ำจนกว่าจะเต็มหัวปั๊มแล้วก็ท่อทางดูดนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ตามที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับ ฝากกดถูกใจ Facebook และกดติดตามช่อง YouTube Best Pump Locate ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ